จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคนที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้เล่นพรสวรรค์อย่าง ดี ฟ็อก เอ็น หยิบlaurielมาในตำแหน่ง jungle หรือคือตำแหน่งป่าเดี๋ยวเราไปรับชมไปพร้อมกันเลยดีกว่า
เบื่อไหมเวลาจะซื้อหรือจะขาย ไอ ดี เกมทีไรโดนโกงทุกทีนี่เลยขอแนะนำเพจแอดมินต้น
No.
ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณตอนนี้มี ไอ ดี ให้เลือกเพียบเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น และใครที่เบื่อหรืออยากจะขาย ไอ ดี เกม ROV ก็สามารถขายได้ที่เพจเช่นกันเพจแท้ยอดไลค์แปดหมื่นเดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปขอบคุณมากครับ
Okay.
กันครับเนี่ย
เอายี่สองตาแรกเอาชิปบ็อกนะฮะอย่าลืมนะ
เออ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 ตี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 แรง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 ตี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 เข้าไป
โอ้ย
โอ้โหดูเดินเดินเออเออเออ
เอาบุกเบรกด้วยยายเอาดิ
เอาดินี่ยิงขวางไว้ก่อน
โอ้ โห เล่น power surge กับไมเซอร์กันเข้าไป
เออ
ไอ้อีน่าตัดคลิปเลยตั้งแต่เว็บแรกโอ้โหอีเรส
เฮ้ย โอ้อินดี้จะและเอเลสเล่นยีน่าด้วย เอ็นทีนี่ยิงครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว
โอ้โดนยิงเจ็บ แต่ตีตัวหนึ่งคลิปสามตัวเจ็บหนักแล้วเดินกลับมา
จะเอาอีกสองตัวซะหน่อยมาแล้วนูนูบอกว่าเฮ้ยเห็นคนเจ็บ
เราเรามาเอาคืนด้วยตัวช่ำเราก่อนเมื่อกี้โดนไปเยอะเหลือเกิน
เพื่อ
เดี๋ยวดูครับว่าไฟห้าห้ามันจะเป็นมารุมมาตุ้มขนาดไหนนะฮะ
เอ้ยเคสเอครับเข้าไป กดด้วย passive ดูกระแทกใส่
แล้วคุณดูโอเวอร์ไฟเอาฮิวมาด้วยนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแฮปปี้บอกว่าเอ้ยโดนโดนโดนเยอะมากเยอะมากเขาโดนผลักออกมาเดินกลับลำบากโดน damage อยู่และกำลังจะตายเรียบร้อย first blood เป็นของนูนู โอ้โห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 สมรภูมินี้
ผมว่า
สงครามจริงๆ
เขาจริงจังนะไม่ใช่ไม่จริงจังดูจากการเดินแล้ว
เออขอนำก่อนขอนำก่อน
ใช่ครับ แล้วเดี๋ยว key player นี่คือ lauriel นะ
เอ้ยเอเลสครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
หลายคนอาจลืมไปแล้วนะครับว่าดีบ็อกเซนเคยมีซีซั่นหนึ่งที่เป็น mid lane นะ
อ่ะฮะ
ทั้งฤดูกาลเลยนะ น่าสนใจครับ
นี่ ผมเล่นแล้วดีกว่าจะเคลียร์คลิปตรงกลางหนึ่งชุดได้นี่ต่อยหลายหมัดเลยอ่ะ
นั่งต่อยพัก อ้าวคลิปใหม่เดินไปแล้วเหรอ
เอออันนี้แบบโอ้โหดูง่ายอ่ะ ต่อย passive แล้วก็ต่อยแล้ว passive
งัดแล้วก็ passive
เดินมาแล้วนำก่อน ขอเช็คระยะหน่อยไม่โดนใครเลย
โอโอ้ฝ่ายบอกใจเย็นพี่ผมยังไม่สี่
อืมเอ๊ะ
รอผมแป๊บ
เลนบอกว่าเหมือนกันโอ้โหมาสี่แล้วครับตอนนี้ เอาละโอไฟกับตัวของ เอ็น ที ซี ยังไม่สี่นะแต่ว่าโอไฟโดนเกาะแล้วครับแล้วมีแฮปปี้เข้าไปด้วย โอไฟโอ้โหโอไฟครับ
เจ็บครับเจ็บครับ
สัญลักษณ์หน้าหมี
โดนไฟฟ้าเข้ามาช็อตเปรี้ยเปรี้ยครับ เฮ้ยเอ็นทีทำไมทำอะไรนะเดินอยู่คนเดียว
เอ้ยเหงาเหงาไม่มีครับเพื่อนเพื่อนไม่อยู่ด้วย
ปิดป้อมโอ้
อุ้ยปิดป้อมด้วยโทนี่บอกว่าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่หวังไว้
โห
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ <laughs> ชาร์จเผื่อไว้ด้วยไปโดนอะไร
เมื่อกี้เอ็นทีบอกเอ้ยว้าว้ามาหน่อยว้ามาหน่อยรีบมาหน่อยรีบไปไม่ได้พี่เลยต้องรีบออกนะเกือบแย่ครับ
อ่า เอาละมาดูกันครับ เอ็น ที เอ็น ซี กับโอไฟเวลสี่แล้วนะ
เฮ้ยโอ้เดินหาผิดพุ่ม
เฮ้ย เฮ้ยไอปอโปครับยังรออยู่ครับ เฮ้ยแต่ว่าเขาไม่เข้าป้อมเลยฮะ
ผมว่ามีไฟฮะไหมเอาไม่เอาไม่เอาครับ
ล็อกไหมล็อกไหมอ้าวเปิดแล้วเปิดเปิดแล้วเปิดดวงตาเห็นทำเก็บเอเลสก่อนพุ่งไปหา เอ็น ที เฮ้ย
เอามาข้างหลัง
ปากเข้าไปชน เอ็น ที เต็มๆตาย warp ไหม warp ไหม warp มาหรือยังวาร์ปมาแล้ว
มาแล้ว
warp มาแล้วน่ะตามสูตรครับคนหนึ่งไปก่อนผมตามมาทีหลังโอ้แล้วเข้าไป skill ทุกอย่างครับโทนี่หนีก่อนเลยฮะ เอ็น ที ซี บอกว่าเคว้งคว้างอยู่กลางวงเมื่อกี้ผมชนเขาตายแต่ทำไมเขากลับมาเร็วเหลือเกิน
เขาเรียกประกันทันครับ
เออ
กลับมาอย่างไวครับเป็นสามต่อหนึ่งนี่นะครับไปห้าห้าแบบมารุมมาตุ้ม ยังต่อด้วย
ต่อให้ไปก่อนและนี่ครับกด smite รวมถึง skill ของ เค เอส เอ ครับและใช้ครับ Holy Light พร้อมกับ smite และกด blink กด blink ปุ๊บครับกด Holy Light กดตัวแข็ง Mark of Frost และ Holy Light ใส่กด blink ตามเก็บเอเลสได้ก่อนตัวเองจะไป
โอ้ยังได้ โอ
เอ้
ไม่ยอมตายคนเดียวจริงๆครับรีฟ็อกเซนครับ
อ
โอ้เอามาเป็น Devil Awakening ด้วยนะเกมนี้ โยกสุดๆแล้วครับสองหนึ่งสองกับ lauriel Jungle และคุณดู item
ครับผม
ไปบุกขนาดนั้นคุณมีแค่ มีดหมออีก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้เพิ่งได้เพิ่งได้โอ้เอารองเท้ากันดีซีก่อนด้วยนะ
เน้นลด cooldown ด้วยแหวนหนึ่งวง
เออเอาแหวนมาก่อนลด cooldown แล้วไปเล่นนะครับ
เอ้ยนี่ฮะ เอ็น ที ซี ข้ามหัวโอไฟไปหนึ่งที
แม่นี่มันคือห้องทดลองโมเลน
เฮ้ยโทนี่เรียก เรียกมาหลังป้อม
ไอ้ดินแดนนี่น่ากลัวมากเลยว่ามันจะมีมาหรือเปล่า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ขู่ขู่คมขู่คมขู่ไว้ ไอ้ป้อมครับไอ้ป๊อปโป
อ๋อเอาแค่ป้อมเอาแค่ป้อมหัวอย่ามาอย่าเพิ่งมา
เดี๋ยวถ้ามีอะไรฉุกเฉินก็เดี๋ยวเพื่อนมา ไม่มีเหงาแน่นอนนะครับ
โอ้โหมันต้องมีช็อตแบบโทนี่เรียกมาแล้ว เอ็น ที ซี warp เสร็จปุ๊บแล้วโอไฟกำลังจะ warp แล้วตัวเองก็ กด ล็อกไว้ที่โอไฟ ไปแล้วจ้า
มึนๆงงๆกันบ้างนะครับ
คนแรกบอลโทนี่อยู่แบบอยู่สูงตลอดเลยนะ เข้าไหมเพื่อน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 ยังไงมา เอาถ้าเจอหน้า damage ยังเยอะอยู่นะเอาละไอปอสโปกับตัวดีเอ็นครับอยู่ตรงนั้นครับเอ้ยไปสะบัดดาบดีฟ็อกเอ็นครับกด smite ครับ Holy Light กดตัว skill และ เอ็น ที ซี อยู่ใกล้ๆโอ้และกำลังจะตายตัวของไอปอสโปครับยังมีอมตะอยู่กดตัวแข็งเลือดเด้งขึ้นมาโอ้โหและยังมีเลือดพอที่จะหนีแต่ว่าตัวดีฟ็อกเอ็นยังไล่รำอยู่กลางวงแต่ตอนนี้ตายไปแล้ว เอ็น ที ซี ครับไปไล่ใส่โอเวอร์ไฟเคสเอครับกระแทกด้วยไมเซอร์ stun ไปสองแต่มีเอเลสเข้ามากิ้งใส่โอ้แล้วเหลือเพียงแค่ เอ็น ที เอ็น ที กำลังจะโดนต่อแฮปปี้พร้อมกับของเพื่อนเข้ามาหา เอ็น ที มีโอไฟอยู่ใกล้ๆโอไฟบอกว่าแข็งใจไว้แล้วกด warp กลับไปสองและกดแซคกราวกลับมาโอไฟบอกว่าโอ้ยังไม่ทันได้พักหายเหนื่อยขอเก็บ
โอ้โห
kill ได้ไหมไม่ให้ครับโทนี่ได้กล่าวไว้
ความน่าเกลียดมันอยู่ตรงนี้แหละฮะเอากลับบ้านแล้วเรียกกลับมาเนี่ยครับโอ้โห นิดเดียวจริงๆฮะ สู้สุดฤทธิ์แล้วครับและกลายเป็นการกลับมาขึ้นนำของดีแท็กฮารอนเป็นเจ็ดต่อหกบ้างครับโอ้ไปเมื่อกี้นวลเนียมากครับ
อ้าวและยังไม่จบครับแฮปปี้กระโดดเข้าไปใส่ก่อนครับดีฟ็อกเอ็นเปิด smite ครับแล้วถูก เค เอส เอ แค่ stun รัวๆโอ้แฮปปี้โดนต่อเนี่ยและ shutdown จากดีฟ็อกเอ็นที่กด Holy Light โอ้แล้ว skill ชื่อคล้ายๆกันด้วยครับ Holy Light เหมือนกันทั้งฝั่งตรงข้ามนี่ไงฉันจะ skill เข้ามาต่อนุนุครับยิงใส่ติดนกครับโทนี่มาอยู่ใกล้ๆเอเลสครับพยายามจะหนีโทนี่ดึงความสนใจ
นี่ ผลักออก
เค เอส เอ ไปเดินดักเจอเอเลสเอเลสจะ trade ครับแต่นุไม่ยอมโอ้และยังเก็บไปได้ด้วย
ดูที่สองครั้งนะครับจากจังหวะที่ไอปอดโปจะกลับบ้านนะ
เฮ้ย
กดอันติว่าเอ้าโอ้โหดอโดนล็อกครับจะให้ป้อมตีฮะ
อ๋อ เห็นอยู่แล้วว่าชะตาไม่น่าจะต่อได้นะครับยอมตายให้ป้อมยิงดีกว่า
เขาผลักออกจากวง กลับบ้านวงวาร์ปเสร็จปุ๊บเมื่อกี้นี้ก็อีกทีนึงนะที่มาอีเลสกลับนะครับ ราสนี่มันลูกเล่นจริงๆครับแม่น passive ก็สามารถขัดได้นะฮะ โอ้โหนี่มันอะไรกันครับเนี่ย
นี่
แล้วของซับกิลเดอร์
มาเพื่อทำ damage
มาเพื่อทำ damage จริงๆครับ นิดนึงก็เอา
เออลอยไปช้าๆอย่างทรมาน
เฮ้ยเรียกกันหลังป้อมอีกแล้ว
เฮ้ย อีกแล้ว
โซนโซนมาจริงไม่จริงไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน
วางไว้ เออวางไว้เผื่อเรียก เอาแล้วปิดป้อมด้วยเอาปิดป้อมด้วยวางวาง warp วาง
เฮ้ยแฮปปี้มาว่ะ เนี่ยปิดป้อมได้
warp วาง warp วาง warp แฮปปี้บอกว่าอ้าวจะกระโดดไม่รู้อ้าวไม่ไม่รู้กลัวไปแล้ว
อ้าวเหลือคนเดียว
warp ไปหาเพื่อน warp ไปหาเพื่อนแต่ไม่ไม่มีใครตามมา
โอ้โห นี่มันอะไรกันครับเนี่ย
เออ
นึกว่าปิดตาตีป้อมปิดตาตีหม้อหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ปุ๊บเหลือแฮปปี้คนเดียว
ยืนรอ เอ้ยมีวาง warp ไว้จ้าเอ๋โอ้ยไม่เห็นโอ้ย
โอ้ยโอ้เขายืนเงียบกริบเลยโอ้ยทำการผู้คน
เออ นี่ไงสวัสดีแฮปปี้บอกว่าเฮ้ยเกิดอะไรกันตรงนี้เขามารอกันตั้งแต่เมื่อไหร่โอ้แล้วเคเซครับเบ่งอติแฮปปี้ยังรอดอยู่ทางซ้ายนะและ
มาบก็ให้ เอาดักตี
ดูดาร์กดาร์กแจมดาร์กขอแจมหน่อยดาร์กตบดาร์กตบอยู่อ้าวแล้วดูดูไปเจอ เอ็น ที ซี เก็บไปแล้วครับดีฟ็อกเอ็นยังคงอยู่กลางวงและดาร์กยังแจมอยู่ครับโอ้ไฟบอกว่าดาร์กอยู่ตีก่อนดาร์กมันไม่ใช่หน้าที่ไหนที่จะมาต้องทำ damage ตรงนี้โอ้โหเกือบจะตายเพราะดาร์กหมดครับบุรีรัมย์เต็ดสปอร์ตและประกายเป็นดีแท็กคารอนที่ยังคงเหลือรอดเยอะกว่าและลุมไปที่ดีฟ็อกเอ็นดีฟ็อกเอ็นครับใช้สมัยกด blink และก็ไม่รอด skill สุดท้ายคือโฮลี่ไลท์
นี่สมัยสองรอบนะครับ <laughs> ดีล็อกเซนเมื่อกี้นี้เอ็นทีไม่อยู่ครับเอ็นทีอยู่ไกลก็เลยตัวใครตัวมันแล้วเพื่อน ยื้อกันเอาเองครับโอ้โห เก้าต่อสิบเอ็ด
ชอบชอบตอนดาร์กแจมมาก
โอ้ทุบเข้าหัวแฮปปี้ไปเลยครับตัวลอยเลยฮะ
ขอเล่นด้วย
ทำเป็นบาสเกตบอลนี่ในหนังก็มาแค่จอแดนนี่สเปซแจมเมื่อกี้โอ้ดาร์กแจมเข้าไปเต็มหน้าเต็มตาเลยครับ อ่ะขโมยบูไปด้วยครับ ยู เอส
ไปแล้วจ้า
ขโมยบูต้องไปขโมยที่อีวอสนะครับ
โอ้ บูโนปิง
ครับ
เออ
เขาก็เล่นกันได้นะ
เออบอกแล้วคนพวกนี้ไม่ธรรมดานะ นี่กระโดดใส่แฮปปี้ครับแฮปปี้บอกว่าอย่าหยุดก่อนเรียบร้อย
ผมว่าวัดกันที่ใครรวมตัวกันมากกว่ากันนะในแต่ละไฟ อันนี้พอเมื่อกี้รวมอันนี้แยกบ้างครับโอ้ไปเล่นดาวเวอร์เฉยเลยฮะ
เออ ตีกันปุกปักปุกปัก เอาแล้วโอ้ไฟไปเจอเอ็นทีซีอยู่ข้างล่างฮะ ข้ามหัวไปข้ามหัวกันมาอยู่นั่นนะ ไม่เคารพกันแล้วครับจังหวะนี้
ข้ามหัวอย่างเดียวเลยครับ
เออดูครับนี่ฮะเอ็นทีซีข้ามหัวไปก่อนครับส่วนโอไฟฮะ อย่าโดดนะโดดโดดได้เรียบร้อยนะเอาละหาเหลี่ยมที่โดดคุ้มที่สุดครับกระโดดข้ามหัวตัวของไอปอดโปไอปอดโปบอกว่าอย่าข้ามหัวผมครับผมวิ่งหนีก่อน
โอ้
ไอดีซีนี่ไปยืนเหมือน warp เขาได้อะยืนขู่ว่าอย่าเข้ามาอ้าวนูนูครับเจอเอเลสครับ
อ้าว
combo ชุดเดียวโอ้โหแล้ววางแจ็คเก็ตกราวมาครับโอ้แล้วเรียกมาจากด้านขวาไม่ให้อยู่ในวง
ไปแล้วนู่นครับ
smite และมีการส่งด้วย warp ครับ warp portal
โอ้โหวางไว้ให้เลยครับแสบจริงๆครับจังหวะนี้แล้วเมื่อกี้ไมเซอร์ของเคเซ่พยายามเบรกแล้วแต่ว่าก็กลับบ้านได้อยู่ดีนะครับ สิบต่อสิบสองครับ
จริงจริงเราต้องจำแมตช์พวกนี้ไว้นะเผื่อในรอบเพย์ออฟเราอาจจะเห็นก็ได้
โอ้
เออ
ไม่รู้จะวิเคราะห์อะไร
มีแต่ความใส่ใจล้วนๆใส่ใจและใส่เข้าไป
ใส่ใจได้แต่มองครับใส่ทอง
อืม ได้อะไรครับผม
ได้วิ่งราว
อ๋อครับผม
หมับก็ให้ ข้างล่างโดนอีกแล้ว
โอ้โฮ โอเวอร์ไฟครับ โดนลุมครับ นี่ครับ นัดเหรอ นัดคนไว้เหรอ ฮะ มีใครนัดไว้หรือเปล่า โอเวอร์ไฟบอกว่าไม่ ไม่ เออ ไม่นัดเหรอ ไม่ยุ่งสิ เออ
<laughs> ไม่ใช่เรื่องของพวกนาย
เออ ไปครับ โอ้โฮ ขี่ม้า ลงม้าไม่ทันครับ ไอป๊อดโป โอ้แล้วเข้ามาโอ๊ย
เอาเพื่อนมา
ๆ ๆ ไป ๆ มา ๆ บวกลบคูณหาร แล้วทำไมฝั่งตรงข้ามเข้ามาเยอะกว่าแล้วเข้ามาชนใส่นุนุครับ
แม็กมา
เหมือนจะกดตัวแข็ง และเหมือนจะเอาตัวรอดครับ แต่ด้านบนแฮปปี้โดนหนักมากจาก เอ็น ที เอ็น ที กระโดดข้ามหัวแฮปปี้ เจอหน้าแฮปปี้หนึ่งที วาร์ปมาหา เอ็น ที เอ็น ที ยิงใส่แฮปปี้ เก็บแฮปปี้ได้โดย เอ็น ที เอ็น ที ซี มาเก็บ เอ็น ที ครับ โอ้ และ เอ็น ที ซี ครับ ตอนนี้โดนเก็บไปเช่นกันจากเพื่อนของ เอ็น ที เฮ้อ เหนื่อย
โอ้แล้วก็เอ็นสักทีในไฟนี้ครับผม
ครับผม
สิบสามต่อสิบห้าครับวาร์ปกันไปบินกันมาข้ามหัวกันไปไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่กันเลยครับพี่
อืม
มาต่อเจอนะอุ้ย
เฮ้ย ๆ ๆเฮ้ย ๆ สงสัย อ้าว แล้วเจอเพื่อนแบบนี้ อื้อฮือ วิ่งต่อ วิ่งต่อ เท้า อ่า ไอ้ร่างนี้มีรองเท้านะ โอ้โฮ แล้วกูดูกด flicker มาอัด
มานาหมด
skill ใส่ และ เค เอ ได้แต่ยืนมองมีการกด warp ครับ แล้วก็จะจากไปทั้งคู่
ยืนมองท้องฟ้าไปเป็นเช่นเคยแล้วหายไปกับท้องฟ้าดื้อๆเลยครับ
นั่นแหละครับ
เออฮ่า
เออ
เอากับเขาสิครับ
อ้าว ดีครับ
สกอร์รวมตอนนี้ครับยี่สิบเก้า kill แล้วครับ
อืม
นี่รู้สึกว่าไม่ฟาร์มกันนะเกมนี้เน้นปะทะ
โอ๊ย น้อยมากครับ มีตัวป่าอาจจะแวะ แวะไปฟาร์มบ้าง ที่เหลือนี่บุกกันล้วน ๆ
สายปะทะจริงๆครับ หมูปะทะหรือหมูกระทะครับโอ้เปิด Dark Slayer ด้วยครับ
เฮ้ยด้านขวาครับไปรุมใส่ เอ็น ที เอ็น ซี ครับ โอไฟครับ บอกว่าอย่าเพิ่งโผล่ อย่าเพิ่งโผล่ ใจเย็น ๆ เออ
เฮ้ทีมเพื่อนเปิดสัตว์ใหญ่อยู่ผมไม่เล่นก็ได้
เออ เปิดอะไรนะ
เปิดสัตว์ใหญ่อยู่
<chuckles> ตกใจ
เป็นเป็น Dark Slayer ตัวมันใหญ่กว่าถ้าสัตว์ตัวเล็กเป็นมังกร
โอ้ โอเค อืม
แต่ถ้าตอนสิบห้าทีแล้วถือว่าเป็นสัตว์ใหญ่เหมือนกัน
ใช่เพื่อน
ทำบุญถ้าได้บุญใหญ่ปล่อยปล่อยสัตว์ใหญ่
โอ้ อืม อ้าวครับด้านซ้ายครับ โอ้ แฮปปี้กำลังจะตายมีวาร์ป
จับให้ไป
เอาไม่ให้ไปฮะ
ไม่ให้เธอไปครับโอ้ยอัล้บั้มชุดที่สามหรือเปล่าหรือสองโปเตโต้
โอ ย ต้องเสียอะไรเท่าไหร่ก็ยอม เสียเถอะไป โอ้โฮ
เนี่ยกำลังจะไปต่อหน้าต่อตาไปไม่ได้ครับ
ใช่ครับ แหม เหมือนแบบ ร้องไปอีกเพลงเลยอะ ไม่ให้เธอไปเสร็จปุ๊บ กล้ากลับไปหาเขาหรือเปล่า ไปกับฉัน
อยู่ตรงนี้แหละครับไปไม่ได้ครับ
นี่กลับไปย้ำแล้วก็บอก บอกว่าป้อมแตก
เออเดินทางสายกลาง
เฮ้ย
เรียกกลับบ้านมาก่อนโอ้โห
เรียกกลับมาเพื่อนกลับมากันบ้านก่อน โอ้ เพื่อนกลับมากันบ้านก่อน
กำลังจะขึ้นเลยเจออย่างนี้ไม่ขึ้นก็ได้ครับ
เฮ้ย กลับมา กลับไปจริงๆอะ เออ กลับมาแล้ว กลับมาแล้วหนึ่ง นี่กลับไปอีกคนนึง
โอ้ดันสองทางนะฮะแล้วเรียกกลับแผนที่มีลูอี้นี่มันหลากหลายจริงๆครับ
เออ เพื่อนก็ต้องตามให้ทันนะ สั่งการให้ดีนะ
เดี๋ยวไอ้ป๊อตโปออกสมุดเขียนเล่มครับมีเคียวละ
เฮ้ย เอาไม่ใช่ไม่ใช่
โดดรัวๆไม่ใช่ไม่ใช่
นั่นมันคาร์โลเชส ปะโถเอ้ย เราก็เกือบเคิร์ฟตาม เออ
ไม่ได้เล่นนานเหมือนกัน
นั่นน่ะสิ ดีว่ายังพอจำได้อยู่
ครับผม
โอ้
ศักดิ์ศรีเป็นค้ำคอ
อืม
ยอมกันไม่ได้จริงๆครับ
เอ้ยยิงไปเหมือนเหมือนเหมือนรู้สึกเออนี่ไงความสงสัยเป็นเหตุสังเกตที่
เอ๊ะมันติดอะไร
blue buff อ้าวและนูนูครับเป็นคนได้ blue buff
อ้าวเคสเอไม่ได้ด้วยเป็นนุนุโอ้โห
เออ มันต้องมีสักใครสักคนนะที่ได้ฝั่งเราก็ยังดี
เคสเอออกแข็ง
เอเลสครับ ปึ๊บขอลำใส่เคสเลยนะมันไม่เข้าเลยเว้ยตัวนี้
เป็นเบลอเบลอ
โอ้ดีฟเอ็นครับได้ตัวของมงแล้วครับแต่ว่าโอไฟกำลังจะตายครับหนีครับวิ่งออกซ้ายเอาแล้ววาร์ปใครมาก่อนได้ซินเดอร์ครับประทับที่ดีฟ็อกเอ็นครับมาตรงนี้ความแข็งแกร่งเขามีโอ้แล้วทางขวาครับไอ้ป๊อปโปกำลังจะโดนลากจากโอไฟครับส่วนตรงกลางจอครับเคสเอครับเบ่งอันติแล้วครับและเอเลสอยู่ข้างหน้าวิ่งหนีอยู่ครับส่วนด้านขวาดูไกลๆดูไกลๆครับมีคนอมตะแต่ว่าหมดชีวิตลงไปเพราะฝีมือของโอเวอร์ไฟเอาแล้วบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห โอ้ นึกว่าวงซิลครับหมดชีวิตจะให้เธอ featuring บชมฟูฟอร์ดเลยครับมาเมื่อกี้นี้
เฮ้ ยมีแต่อ้าวเฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่มีใครรู้
โอ้โห
อืม
เมื่อกี้นี้ขึ้นมาแล้วทำไมมันตัวใหญ่จังครับอย่างกับจูลง
อ่า
ม้าตัวใหญ่มากครับ
มาบึ้มมาบึ้ม
นึกว่าเป็นหมัดไม่ใช่ด้วยครับ โอ้โห
สัตว์ใหญ่สัตว์ใหญ่
เออกลายเป็นสัตว์ใหญ่เฮ้ยแล้วทำไมแฮปปี้วิ่งครับทะลุเลยอยู่คนเดียวไม่มีใครเห็น
เดี๋ยวอีกหกวินาทีเพื่อนเรียกกลับมากันบ้านได้กลับมากันบ้านได้
เพื่อนเรียกกลับ อ่า แต่ทนยังไม่เกิดนะ
เออหนึ่งวิหนึ่งวิหนึ่งวิโอ้โห เอ็น ที เอ็น ซี
นี่ครับสายเดินทางสายกลางต้องรีบจบครับ
มาไหมมาไหมมาไหมตอนนี้ยังไม่เรียกนะยอมเสียป้อมกลางไป อืม
ไม่เรียก
แต่ไปตัดคีบกลางว่าแฮปปี้
ตัดคลิปตัดคลิปทันไหมไม่ตัดทะลุซ้ายแล้วครับไปแล้วครับ
เออไม่ตัดไปซ้ายไปซ้ายแล้วไปซ้ายแล้ว
ไปให้สุด
เออ เออเกิดเหตุการณ์อะไรเดี๋ยวเรียกกลับมา
โอ้ไฟออกสลิงออร่าด้วยโอ้เอาไว้ให้laurielเลย
เอ้ย เตอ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 โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหเจ็บนะแฮปปี้เจ็บกว่าโอไฟยังทนไหวอยู่และดูครับฮาตีตีสามทีแรงมากๆและเข้าไปสวนโอไฟกดล็อกชิลอ่าส่วนแฮปปี้บอกว่าไม่ชิลด้วยไปดีกว่า
เฮ้ยใครเจ็บกว่าใครเจ็บกว่า นี่ใครเจ็บกว่า โอ้โห
เอาด้านขวามีคนล็อกมา เอ็น ที โดนล็อกมาจาก เอ็น ที เอ็น ซี เอ็น ที ครับกำลังจะตี เอ็น ที แต่ เอ็น ที ไม่สู้กับ เอ็น ที เอ็น ซี ฮะอีกแล้วเหรอคู่นี้
โอ้ ม้ามันเดินได้แค่สามช่องไหมครับแต่มันเดินทั่วเลยครับ
โอ้โหดูนี่ ไม่ไม่ใช่
นั่นบักโลก
เออเออเป็นรูปตัว L ด้วยนะ
เออวิ่งเป็นเรือเลยเมื่อกี้โอ้โหวิ่งแนวตรงแนวทะแยง
ครับผม
แล้วก็มีแม็กวิ่งผ่านไปด้วยครับ
มาอีกแล้วครับเคสเอจะเป็นคนเปิดครับแยก DARK Slayer ได้โดย
อุ้ย
เอ็น ที ครับตอนนี้เอาแล้วครับคนโดนอยู่กลายเป็นแฮปปี้ครับและนูนูครับต่อยใส่โทนี่ครับและ เอ็น ที ไปยิงใส่โทนี่ซ้ำอีกครั้งหนึ่งด้านขวาตรงกลางเอาและ
เอ้ยเอ้ยตรงกลาง
เอ็น ที ซี ไปเบรกโอไฟครับส่วนตรงกลางมีการตัดคลิปเกิดขึ้นครับและใช้ Sacred Ground ครับเรียกเพื่อนกลับมาโดยโทนี่แต่เพื่อนเหมือนเพื่อนไม่อยากกลับ
ไม่กลับตัวดื้อนี่ไปแล้วครับสองคนโอ้โหเคลียร์คลิปก่อนด้วยครับ
อ่าเอ้ยกลับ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  โอ้
โอ้เอากันเยอะจริงๆครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
ขยันตัดคลิปซะด้วยครับ
เออไปครับไปครับเอเลสกับตัวของโทนี่
เฮ้ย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  ไปตีป้อมสดๆกันตรงนี้เลยเหรอ
ตีป้อมเอาตีป้อมสดครับ ป้อมสดงดเชื่อเบื่อทวงครับแล้วขึ้นด้านบนกลับบ้านว้ากลับมาแล้ว และป้อมด้านบนครับต้องการต้องการครับตอนนี้เสียไปแล้วหนึ่งทางครับเคสเอมาพร้อมกับตัวของเดียวพวกเอ็นที่กดสมัยครับและยิงไมเตอร์เข้าไปครับสมัยตามด้วยบิงบิงโฮลี่ไลท์ครับโทนี่โดนหนักมากครับไอ้ป้อมโปขึ้นมาสะบัดลงมาลงมาลงทันและตอนนี้เข้ามาเอ็นเดอร์ไม่ใช่ของทีมตัวดีแท็คคารอนโอ้แล้วเข้าขวาไอ้ป้อมโปยังรอดเอเลสอยู่ตรงกลางนะแต่ว่า เอ็น ที ซี รับทุกอย่างโอ้แล้วเสียป้อมไปแล้วแฮปปี้ครับโดนไม่โดนโอ้หลบสตันได้โอ้และ เอ็น ที ซี ไปโดนครับฆ่าอยู่ตรงกลางบ้านและตอนนี้ยิงยิงไปสิ่งก่อสร้างเลือดยังไม่ลดครับและเหลือเอเลสคนเดียวครับเป็นฝั่งของบุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ตที่อยู่หน้าบ้านครับดีแท็กฮารอนและพร้อมจะจบเกมตีบ้านแตกสักทีครับหลังจากที่วาร์ปหลอกอยู่นานครับขึ้นนำสองหนึ่งครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต
เยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ดในเวลาสิบเจ็ดนาทีครับโอ้โหเกมที่สามนี่โยกกันไปโยกกันมาแบบต้องมีสติมากๆนะฮะเดี๋ยววาร์ปเดี๋ยวบินเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้ฮะ โอ้
โอ้กี่วงไม่รู้อ่ะที่ลงอยู่ในนั้นอ่ะ
มีมีวงสมัยลอเรียลซาเกตกราว
อ่า อ่า อ่าสเก็ตกราวอ่าวงอลิสแองเจลิกสเปนเดอร์
เออ
อืม
โอ้
นะมีวง